เฮ้ย ใครอีกอะ
Sommai สวัสดีค่ะ
เออมา
เอา เลือกก่อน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 เดี๋ยวให้เด็กได้ติดให้
ใครจำได้อีก ไหน
หัวใจไทยดำ
เหรอ
ค่ะ
เลือกยังไง
เลือกสีค่ะ
โอ้สีหวานหวานสีหวานหวาน
โอเคเดี๋ยวแปะ
ยิ้มหวานใส่อาจารย์เลย
เออ มีแค่นี้เหรอ มีใครอีกขาดใคร
ดีใจย่าดีใจย่า
นะ
ดีใจย่าอาจารย์มาดีใจย่า ดีใจ
ดีใจ
นะ นี่ครูน้อยครูน้อย 1 2 3 1 2 3 1 3 1 3 2 3ดนตรีมา ไม่ยกแขนนะไม่ยกแขนนะ ไม่ยกแขนนะขาอย่างเดียวนะ เอาไม่ยกขา เอาขาขวาออก ยกตรงกลางยกตรงกลาง ยก มันต้องย่อยุบ มันต้องย่อยุบให้ได้ เมื่อกี้เราจบการเดินแล้ว ทีนี้มือก็มีความสำคัญ เวลาฟ้อนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ขาเดินอย่างเดียว มันอยู่ที่มือ มันอยู่ที่ตัวเอ็นไปเอ็นมาและใบหน้าตรงแล้วก็ยิ้ม มันประกอบทุกสิ่งทุกอย่างคือการฟ้อน ไม่ใช่ว่าแค่ถูกจังหวะอย่างเดียวไม่เอา ไปตาม เอาทีละแขน ขึ้นมาตรงๆ หัน จีบลง หมุน ขึ้นมาใหม่ จีบลง หมุน ลองแขนอีกข้างสิ จีบตั้งก่อน ตั้งก่อนจีบแล้วมาลงมาหมุน ขึ้นมาใหม่ทำสลับที่นี่ทำสองแขนสิ ใช่ใช่อ้าวที่รักอ้าวสวย ทำสิ เดี๋ยวเราจะเดินเอาขึ้นสิ ขึ้นมาตรงๆก่อนเอาแขนหนึ่งขึ้นมาแขน
หันออกหันออก หันออก หัน แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ หัน หันข้างนี้ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
หมุนไปข้างเดียว
ซ้าย ซ้าย
มันจะหมุนอย่างนี้มันจะหมุนอย่างนี้มันจะหมุนอย่างนี้ แขนน่ะเหมือนกันเอาใหม่ หมุนทีเดียวเลยหมุนทีเดียวไปเลยไม่ใช่นั่นละนั่นละนั่นละแขนนี้สิ จีบ ขึ้นมาใหม่เอาไม่จีบทีเดียวไม่ต้องจีบสองครั้ง ขึ้นมาเลย จีบลงไปหมุนปล่อยขึ้นมาใหม่ ปล่อยจบไม่ต้องตวัดอีกทีเดียวมาปล่อยไปเลยจบเลย อ้าวจีบ จบ มือหายจีบหมุนชืดจบขึ้นมาใหม่ ชุบจบ ขึ้นมาใหม่ เอาแขนนั้น ยังไม่เคยสวยเท่าไหร่โอเครู้ทางแล้วรู้ทาง